พี่จ๋าอันพูดหน่อยๆก็มูนี่เป็นแม่เขาเหรอได้จ้านี่นะ
โอ้ยอย่าว่าแม่ถอดอย่าว่าแม่ถอด
เอาว่าให้ว่าแม่ว่าจังไดกัน
รุ่นนี้รุ่นออกเหรียญพี่น้องเอ้ย
อ๋อหู้แล้วหู้แล้ว
สวัสดีคะ
อ่าสวัสดีครับสีกากอบ
โอ้ย หาบาข่อยเลยสิบาปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเข้าใจผิดไอ้สีกากอบเพิ่นสิมาหอดพี่ได้เด้
เออ
ทำไมคิดยังไงทำให้เถระถอดออกจากวัดไปทีละรูปละรูปล่ะครับ ฟันธงมาหน่อยเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่วงการสงฆ์เขาเดือดร้อนมากกันเลยนะครับ
อุ๊บได้บ่คะ
เจ้าเป็นสีกากอบให้ค่อย
สีกากอบอยู่ทั้งคุณแม่ผลว่าสีกากอบแม่ห้อยเจ้าท่วงคนผิดได้เลยนี่
เออพูดอ่ะ บ่กล้าเป็นสีกากอบสะเด อันนี้สีกาโม่สะเด
เออ
ว่า
ว่าเป็นสีกากอบสีกากอบเพิ่นผู้งามก็นี่อยู่
เออน้องล่าเอ้ย
อันนี้สีกาหยังขนาด
ดิ
สีกาโม่
กาโม่อย่างอีก
อ้าวกาโม่นี่ล่ะกาโม่
บอแมนบอแมนรูปลักษณ์ลักษณะใส่แว่นถ้าคุณใส่แว่นใส่ชุดขาวหน่อยคุณเหมือนสีกากอฟไม่มีผิด
เออ เออ
ยังไงของสีกากอฟอาสีกากอฟขอเถอะเพราะว่า พี่พักอยู่โรงแรมลื่นลมเดี๋ยวเบอร์ห้องก็สองสองหนึ่งไปจัดให้พี่สักสองดอกหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะดอกละแสน
อีหยังสองดอกสองดอกไล่สุดทั่วประเทศเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
เอาก็ดอกกุดอกไม้ดอกหยังนี่ไว้เนาะเอาไปให้เฮ้าไหม
โอ้เอาไปให้อยู่ห้องคือว่าให้กันอยู่หลังเวทีนี่ซะ
แมน บอบอคนหลายบ่มัก ไปห้องไห้ห้องพุละ อ่ะ
ค่ะ
เอาอันนี้เอาพอวัดเองครับผมไปไหนมองไฟไหมมันเป็นยังไงมันขึ้นบ่ ว่ามี
สิว่าให้ฟังพะเยา
เออ
แตกข้าหันเขาซากันเหมือนบาท
โอ้ยต้องอายครับ
ว่าแตกปอรถหนึ่งสองสามแตกปออุ้ย
ผู้ใด
อุ้ย
อหย่างพอ
ว่าคืออีนั่นแท้
ยี่ไหน
อีใด
อีปลาดำได้กี่แม่ แม่นว่าล่ะ เออถอดปานไว้ล่ำก่อนนั่นหูยักษ์หรอก
อาลังบอกขนาดใหญ่
เออปานดำนี่ยังนั่นน่ะ
อ้าว
เขาสิเป็นเรื่องเป็นเล่าฮะ
ไอ้ไอ้เป็นคู่ก็ได้เนาะ
ล่ำล่ำ ล่ำไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ประกาศก่อน วันนี้ผมซื้อชุดมาสามหมื่นแปด พ่อยาวซื้อชุดมาสามหมื่นแปด
ค่ะพ่อ
ไม่ได้ใส่มาลำนะครับ
โอ้ใส่มาอย่าง
ใส่มาโชว์แล้วก็ถ้ามันร้อนก็จะเอาไปถอด
โอ้ มันมันมาแพงปวดเนาะพ่อ
เออครับพ่อผม
ไปไปให้เขารับเลย
เออ
อ่ะล่ำล่ำล่ำล่ะล่ำแล้วแล้ว
ฟัง เอา เอาแค่แค่มา ถอดปานดำทั้งพัน
บาน ก็คือขึ้นว่าจือมาเนี่ย บานบาน บานดำน้ำพ่ออยากคองมันสูงโพดปะเนี่ย
โอ้ ย
เอาซ้ำนี่เด้
เดี๋ยวหาเอ้ย
อยู่ห้องหาแม่มึงติแต่ล่ำกับประมวล
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าล่าเจ้าเทียบขี้แล้วบอก
โอ้ เออพอ มาจับจูดไข่คักโพดแต่พอ
เทียบ ปานปาน
เอา
บานบานดำนางพ่ออยากคอง
เอาเอาใส่หามึง
นั่นเห็นบ่มันกับว่าขาดข่อยตั้งแต่แรกๆกูข่อยถามความรู้สึกเจ้าในพอตั้งแต่อยู่วงเสียงอีสานนี่คือแม่นกแล้วว่าสิให้ข่อยมาเป็นนางเอกหมอลำตั้งแต่น้อยๆแต่ว่าผู้นี้เด้เพิ่นว่าโอ้ยอย่าเอามันไปเถอะ ว่าสันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดาราดาเดี๋ยวพอพอพญาประกาศได้แล้วล่ะ
ฮะ ฮะ ว่าจังไหนพอ
ผู้สูงอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไปครับแขกผู้มีเกียรติคุณลูกพามาดูคอนเสิร์ตวันเกิดของอ่าน้องอุ๋งอิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรุณาดูแม่ดูยายดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้โจรข่มขืนคนชราที่ราชบุรี มันยังไม่มามอบตัวแต่อย่างใดนะครับอ่ะ
ว่าบุรีก็อยู่ราชบุรีอันนี้ขอนแก่นได้พอ
แล้วหามันมาแถวนี้ไหม
ว่าได้ข่มขืนไผได้พี่น้อง ข่มขืนแม่บักเง่า
โอ้ยอย่าเอาแม่มาเล่นไหมล่ะพอ
เอามึงเริ่มไหมยังสัน
โอ้ย
เออไปเคลียร์กันอยู่หลังงานผัวหน้านี่แม่อันนี้งานมวนได้นี่แม่
เออ
เอ๊ะสองเท่านี่แม่ปล่อยใส่กันบ่ได้กัดกันปัญญังรถแบบนี้นี่
รับเท่านั้น
เอาซ้ำนี่แหละพอ
เออ
ข่อยสินาลาไปกว่านี้เพราะว่าเจ้ามีแต่แต่ว่าให้ข่อยว่าโอ๊ยมึงกะล่ำคืองัวหน่อยคือเก่าอยู่น้อยอีนางมาสั่น เออ
มาอยู่ตอนนั้นอายุสิบสองสิบสามปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด
แม่นค่ะพอ
หัดลำใหม่ๆปานดำนะผู้ใดก็เห็นก็ไปเบิ่งค่อยปานดำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่ไร อีแย่แหลมมามึงห้องหาแม่มึงสิ เธอไหนมึงคือบ่เอา
เออ
แต่มึงสิห้องให้ยังแต่ลำกับบ่มวนอยู่
สู้มือนี่ข่อยก็ยังบ่ทัน
เออนี่แหละ น้องวิน้องวิ
ค่ะ
วิสุพิตาบอก
ค่ะน้องแกสุพิตาซื้อเก่าค่ะอันซื้อใหม่ก็ซื้อว่าน้องวีสุพิตาเด้อพี่น้องเด้อฝากลูกฝากหลานผู้นี้น้ำเนเด้อ
โอเค อยู่เสียงอีสาน
ค่ะ ค่ะยังอยู่เสียงอีสานเป็นแม่เป็นพี่พาลูกๆมามือนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานไหวโอย่อคู่ได้มาไหวอันอันไหวคู่ผู้น้ำเพลินสะเดช
แต่ว่ายายแหลมบ่ได้อยู่เสียงอีสาน
ค่ะ แต่ก็ยังคิดถึงบุญคุณของอีพออยู่คือเก่า
เออไหวพอจะตีลูก
สาธุให้ยืนยืนเด้อพอเด้อให้หมดหนี้หมดสินไว้ๆเด้อ
มีแต่เป็นหนีตึม
อะ
บักไฟหามือเสียแต่ไหนบุ
ไว้ อันอันยุพอ อันยุวงเสียงอีสานเพิ่นเมียหลายแท้เด้
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้
มาอยู่วงนี่ยังคือเก่าบ่สันเด้
อ่า อ่าน้องลา
ฮะ จ้า
ขอประกาศอีกนะครับ
เอาประกาศเอา
รายได้ทั้งหมดในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับแขกผู้สูงเกียรติไม่ว่าจะเป็นมาลัยของอุ๋งอิงก็ตาม
ค่ะ
รวบรวมได้หลายแสนบาทเราจะรวบรวมครับผมปีหน้ากลางเดือนตุลาคมเราจะไปทอดกฐินที่วัดไร่ขิงนครปฐม
ทำไมถึงไปที่นั่นล่ะครับ
เอาไปต่อบาคาร่าให้กับทิศแย้มต่อ
พออันตู้ข่อยเพราะเป็นตายูเหรอเด้มันไก่คุกไก่ตะล่างอยู่เด้เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
คือว่าสั้น
เออ
คือว่าสั้น
มันอวยเขาทางหุ่นนี่พอนี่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 มาฝากลูกฝากหลานซอยข่อยในพอผู้สืบสานสืบทอดทีมงานเสียงอีสานเออน้องน้องไม่ไม่หลายผู้หลายคนเลยทีเดียวเริ่มต้นรายงานโตฟังนี่ให้อีพออีเมฝากลูกฝากหลานน้ำเนเด้อค่ะ
ไปล่ะ เอา ถูกคือมาฟังเดียวกันเขาจะยิ้มหลายอีผัวเบิ้ง
เออ มันเป็นยังไงมันถอด มันไม่อยู่พี่น้องเออ
อีนี่ก็รักหนีจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อะ นี่
นี่น้องปายเนี่ย
นี่
จำดูได้ว่าว่ากูจะจำแม่มึงได้แต่นี้ตั้งแต่ต้นงานพูนอ่ะ
พี่พอ เออ
ฮะ เออโอ้ยมันจะไปเป็นตัวยังให้นั่งเสียงให้เสียงอีสาน นี่ล่ะ น้องไปมึงจะไปเป็นตัวมึงจะหัวไหล ผู้เฒ่าสิไหลให้ มึงแหน่แขววัว โอ้ ว่ามันแขววัว อ่า อ่า ปาดแม่มึงสูงกว่ากูคนน่ะ โอ้ยว่ามันกระเทยที่สนุก อีนี่มันก็น้อยแต่ไหนเอาละ
ขนาดข่อยต่อขาเลยได้พอ
นี่ขนาดอายุสี่สิบก็ได้พี่น้อง สี่สิบหรือเปล่า
สี่สิบสี่สีขาวแล้ว
บ่เสียดอก
สี่สิบสีขาวอีหลี
โอ้สี่สิบสิครับ
อ่า
บ่มีผู้ใดสี่หรอกเว้ยพี่
โอ้ย
อย่าเด้อล่ะเอ้ยอย่าเด้อ
เออว่าเป็นยังไง
อย่าไปรีบ่อย่าไปรีเฮ็ด
เออ
มันจะย่ำยาม
อ๋อญาติยามแม่นบ่พอเออ
เออ
เออเคยได้มันก็สิยามแน่หั่นล่ะธรรมดาล่ะพ่อเอ้ย
เขาเอิ้นควายน้อยกินก้า
ที่
อ่า
มันบ่คือบ่คือ
ฮะ
เอาเสียงไหม เอออันนี้นะแม่นเออคือแล้ว
มันหูจัก อีน่านี่มันหูจักซุ่มนี่หูจักดอกผู้ใดแน่ผู้ใดแน่
เออ อ่าเริ่มต้นรายงานมาจากฟังทั้งพี่บักลาผัวเด้เออบ่มีบ่มีมือนี่บ่มีเนาะอ๋ออย่าบอกเรื่องผัวเนาะ
สรุปบ่มีผัว
เออบ่มี
แต่ว่าหังเป็นสาวผัวเผลอ ว่าจักส่งใดได้บาทเนี่ย
อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณอ่าพี่บอสโจด้วยนะคะให้ทีมงานสิงห์อีสานได้มีโอกาสมารวมงานไหว้โอย่อคู่เนาะนะคะถือได้ว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยที่ให้โอกาสเฮาทีมงานสิงห์อีสานมารวมงานในมือนี้ได้ม่วนได้ซืนกันนะคะหลายคณะเลยทีเดียวมาร่วมตุ่มกันอยู่นี่โอ้ยเมื่อย มันเดาหลายจังสันเมื่อผู้หนึงได้กินน้ำเนาะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปว่าเจ้าของเมื่อย
ฮะ
คันผู้ใดว่าเจ้าของเมื่อยมันสิเถ่าตัวพีเออเจ้าของยังยังเป็นสาวซ้ำน้อยอยู่
มันเป็นไง เอาดิ ชมรมสาวปวดเธอนำกันมาเดินมา มัวป้าคือห้องแบบมั่นใจแท้ ขอเสียงหน่อยเร็วพอได้แลกเร็วทำเร็วอย่างไรมาเดาหนาหานให้มาสุขใจก็ขอไข่เด้อข้าแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้พอมีสุขใจสักวันเถิดนาอยากหักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลาย